คารวานคนจน ได้ย่างได้เตินไปกว่าพี่น้อง20 จังหวัด เมื่อนี้ได้มากราบเท้าพี่กราบเท้าน้องชาวคำเขื่อนแก้ว ชาวมหาชนะชัย ชาวปาติ้ว จังหวัดยโสธร หวังกำลังแรงใจ เลือกผู้แทน บ่เป็นแลกผู้แทนธรรมดา ถ้าท่านตัดสินใจเลือกเบอร์16ท่านรนก็คือเลือกรัฐมนตรีพี่น้องที่เคารพครับตบมือให้เราเนี่ย พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อนี้ผมได้มีโอกาสมากราบแทบเท้า ให้มาฟังเบิงณเมื่อนี้ผมยางผ่านมาหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัด ต่อให้พรรคการเมืองหลายๆพรรคณเวลานี้หน้าที่นี้พี่น้องครับ ก็ให้พี่น้องวิเคราะห์สังเคราะห์เบิ่งนโยบาย นโยบายพรรคใดสิโดดเด่นให้พี่น้องนั้นได้ตัดสินใจ ดังนั้นแล้ว เมื่อนี้ผมมีโอกาสได้ไปกราบพี่กราบน้องชาว อำเภอมหาชนะชัยไปบ้านหัวเมืองคือญาติพี่น้องอยู่หัน ได้ไปบอกไปกล่าวได้ไปเตือนเพิ่น ว่าเพิ่นก็มีคำถามกลับมา เป็นหยังท่านล้นฤทธิชัยจังย้ายพรรค ผมได้บอกพี่บอกน้องผมว่าจังสี่ครับพี่น้องครับ ท่านล้นบ่ได้ย้ายพรรค แต่พรรคที่สังกัดอยู่ก่อนได้ยุบไป ดังนั้นนโยบายบ่ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันผู้ที่สมัครสสจะต้องสังกัดพรรคนั่นคือกฎหมายกำหนด ที่นี่การกำหนดพรรคเข้าสังกัดพี่น้องที่เคารพครับ จ่าพงสารคามในกราบเรียนพี่น้องไปวังหัน ผมกติกาเรียนต่อว่าถ้าพรรคใหญ่ๆก็มีแต่เบอร์ใหญ่ๆมีแต่แขใหญ่ๆ ดังนั้นคนผู้น้อยๆจังพวกผมจังท่านล้น ก็จึงได้มาเกาะอยู่พรรคกลางๆแต่การที่เกาะอยู่พรรคกลางๆท่านล้นถ้าพี่น้องไว้วางใจเที่ยวนี้ผมกราบเรียนพี่น้องนะมองนี้ว่าได้เป็นรัฐมนตรีแน่นอนครับพี่น้องครับ หลายจังหวัดที่ถามมาหลายจังหวัดที่ผ่านเพิ่นก็ถามว่าเหตุใดจังไหน ผมอยากกราบแทบเท้าพี่น้องชาวยโสธรว่าจังสี่ครับ พี่น้องเดี๋ยวเราครับ เข่าเกวียนละ20,000เนี่ยได้แน่นอนเนื่องจากว่าถ้าหากพรรคภูมิใจไทยโดยท่านล้น ผมเข้าไปในสภาก็ที่ไปออกกฎหมายกองทุนเข่ามา สมมติว่าพี่น้องไปขายเข่าได้ 15,000 บาทจากปัจจุบันก็จะเอาเงินอีก 5,000 บาทมาโปะให้ เติมให้เป็นราคาเกวียนละ 20,000 บาท นี่คือนโยบายพรรคภูมิใจไทยถ้าเขียนไว้โดดเด่นอย่างที่พี่น้องจะเอาหรือเปล่า สมัยก่อน ปี 2521 22 เขาเดินกระบวนเรื่องยางพาราเดินกระบวนเรื่องอ้อยน้ำตาลเดินไปแล้วก็ยังได้ตันละ400แต่สำหรับอ้อยน้ำตาลพอมีกองทุนสงเคราะห์ พอมีกองทุนนะครับอ้อยน้ำตาลมาอุ้มมือนี้อ้อยเกวียนละ 1,300 ตันละ 1,300 1,400 นั่นคือเหตุที่มีกองทุนมีกฎหมายมากำกับดูแล ยางพาราพี่น้องที่เคารพครับ เมื่อก่อนได้12 14 18เดินกระบวนกันเกือบเป็นเกือบตายนะครับ ก็ได้ราคาแค่18 บาท พอเสนอให้เขียนกฎหมายกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางมา มือนี้ราคายาง180 บาทครับพี่น้องครับ นั่นคือพรรคภูมิใจไทยเขียนกฎหมายกองทุนเข้ามาเพื่อที่สิอุ้มซอยเหลือเกษตรกรคนยากคนจน นั่นคือนโยบายที่โดดเด่น บ้านเมืองบุรีรัมย์ผมพี่น้องที่เคารพครับตอนนี้มันก็ใกล้ๆกับสุพรรณ2ดังนั้นแล้วการเลือกผู้แทนเที่ยวนี้พี่น้องที่เคารพครับ ผมต้องขออนุญาตกราบแทบเท้าพีกราบแทบเท้าน้องเท้ายโสธรว่า เลือก ท่านสสรุ่น เพื่อไปเป็นรัฐมนตรีครับพี่น้องครับ ดีอกดีใจที่มาพอพี่พอน้อง บ่มีหยังสิตอบแทนนอกจาก10 นิ้ว อันน้อยๆเนี่ยแหละครับสิกราบเท้าพี่เท้าน้อง ฝากท่านสส รน ฝากเทิงพรรคภูมิใจไทยเบอร์16กาเบอร์16เทิงพรรคเทิงสสเขต2คือท่านล้นเพื่อให้พวกผมได้เข้าไปบริหารราชการแผ่นดิน ขออำนวยอวยพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่วัดหม่องนี้ ขอเทพยดาฟ้าดินคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกป้องคุ้มครองพี่น้องชาวยโสธร จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยแบบบ่มีที่สิ้นสุดขอกราบแทบเท้าพ่อแม่พี่น้องไว้ตรงนี้ก่อนครับ
นี่แหละครับคือคำยืนยัน จากลูกผู้ชายที่ชื่อว่าคำตากแค้นบุญจันทร์ ซึ่งเป็นนักต่อสู้ เคียงบ่าเคียงไหลกับพี่กับน้องมาโดยตลอดเป็นทีวีบ่ว่าสิเป็นหนังสือพิมพ์นะครับ นี่แหละครับนาสิบสิเห็นรูปแม่ป้าสะอิ่ง The Power of Ordinary a Day วันแล้วถ้าชาติเจ้าอ่านยังไงกับสะกดมันกันนะ อาจจะบาดได้เจ้าบอกภาษาอังกฤษเก่งไหม
ฮะเรื่องภาษาอังกฤษนี่
เก่งมั้ยเอาอ่านมันกันนะสะกดจะบาดกันนะ
The อยู่ไสล่ะ The Power of Ordinary อดี อดี
ได้รับรางวัลเห็นว่าเกือบว่าใส่ขึ้นเครื่องบินมาหลายขั้นเลยครับมาหลายลำแล้ว100 เลยา10 เลยาหรือจะมาสู้แม่ป้าสะอิ่งของเขาได้สวดต้อนรับเราจังหวัดนะครับพี่น้องครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง หลายคนเนาะ บ่จักว่าสิได้มาหาพี่น้องเนาะ มานอนอยู่นี่เราคืนนึงแล้ว ถามาซ่อมเมืองมาพี่น้อง มักสอสอ ล้นนิทชัยเพิ่นบ่ แต่ว่าจอเบิ่งเราโอ้มักเบิดเลย โอ้ยเนาะเอาอย่าให้ก้มต่อมันสิเป็นตะตกอยู่ข่อยกันเนียน ข่อยมันผู้เตี้ย ปานปุกประแดก ข่อยก็ได้อยากบอกพี่น้องว่าตอนนี้เนาะซื้อข่อยมีหลายซื้อเลย ซื้อแต่เกิด ซื้อแต่เขาโรงเรียน ซื้อแต่เกิดนี่ซื้อว่าอิงไปเขาโรงเรียนชั้นป.1 ซื้อว่าบุญถิ่น ออกมาแล้วเท่าพ่อข่อยซื้อพ่อยิงสิง เขาเป็นสร้างตัดผมประจำหมู่บ้านเขาอยากให้ลูกสาวผู้เดียวเท่านี้เขามีลูกสาวผู้เดียวเขาได้ใส่ซื้อสะอิงให้มันจังคองกับพ่อยิงสิง พี่น้อง บังเอิญข่อยเป็นผู้หญิงผู้หนึ่งที่มาสมัครผู้แทนน้ำเพิ่น แบบไปขอสมัครหลายพรรคเพิ่นมาเอาว่าจบป.4 แถมมาว่าใส่เกิบอีก ข่อยก็ได้ว่าบ่เอาก็ว่าเอาคือกันน่ะข่อยก็ว่าคือกัน บ่เอาก็บ่เป็นหยังข่อยก็ไปพรรคใหม่ พอดีพ่อพรรคภูมิใจไทยนี่ล่ะเพิ่นเมตตา ให้โอกาส กันเว้าอยู่นี่ว่ามันคุยเด้จังได๋ก็นมัสการหลวงพ่อเด้อ เพิ่นยักคู่อย่าคิดว่าเว้าไปทั่วเด้อจริงๆเราเว้าความจริงเบิดคู่อย่างตั้งแต่ชีวิตเกิดมานี่นะ ไปสู่เลี้ยงป่าไม้ที่ดินไปสู่เลี้ยงทำกิน ข่อยไปฮอดประเทศอินเดียล่ะพี่น้อง ไปเดินขบวน เอาที่ทำกินขึ้นจากนายทุนยึดที่ของไทยอินเดียอยู่เมียงมูนีนา ไปสารพัดไปเลยพี่น้องไปอีบลอกศอกซ้อยข่อยนี่ไปกินไปประชุมพี่น้องเอ้ยสิเว่าหมู่เจ้าฟังข่อยบ่ได้เก่งคือหมู่นี่ได้บ่ได้เว้าอังกฤษเป็นพ่อพ่วงเลยไปได้ภาษาใบใส่ได้ทั่วโลก เพราะว่าข่อยไปกินนี่ข่อยหลงโรงแรมนอน บ่แม่นเป็นผู้หญิงเก่งหญิงเหล็กกันคือเพิ่นเว้าเด้ ยากยาก ข่อยไปเมียงกินหลงโรงแรมนอนโรงแรมข่อยซื้อหูกวางว่าซั่น ไปนี่ข่อยก็เอิ้นแท็กซี่ว่าซั่นมันก็แล่นจวดมาโลดมันก็สิมีผู้หญิงผู้หนึงเราอยู่เซโกข่อยอยู่ไทยแลนด์เพิ่นนึงอยู่อินเดีย นั่งแท็กซี่นำกัน เว้าภาษากันก็บ่เป็นเพิ่นก็เศร้าหน้าเศร้าหน้าเศร้าหลังคือกันกับข่อยนี่ล่ะ เพิ่นนึงไปจากประเทศเซโกผู้นั้นอยู่อินเดียผู้นึงก็อยู่ไทยแลนด์ซะแล้ว ขึ้นรถแท็กซี่ก็ว่าสิไปหมองนอนเพราะว่านอนห้องใกล้ๆกัน พี่น้องเอ้ยแท็กซี่มันพาไปทั่วที่ทั่วแดนบ่แม่นโรงแรมข่อยนอนไปฮอดหม่องไหนก็ no no อย่างเดียวพออะไรข่อยได้ no ครับ no no กับโอเคก็ได้ครับ อันอื่นบ่ใครได้ พี่น้องไปฮอดหม่องไหนมันก็บอกให้ลง มันบอกไขประตูปั๊บหมดข่อยได้ว่ากูบ่ลงข่อยก็เว้าภาษาข่อยนี่ล่ะเว้าภาษาอีสานนี่ล่ะเพราะว่าล่ามบ่อยู่ยังมาบ่ลงข่อยก็ได้ว่า no no มึงบ่ฮู้จักที่บักโตเพ้อกูบ่ลง มันบ่ลงนะมันก็ระยะใจก็ขี่ไปอีกเป็นจัก20 กิโลพุ่นน่ะก็บ่แม่นโรงแรมข่อยนอน มันเลยพาเขาไปหาตำรวจกินพี่น้อง ตำรวจกินเขาเอิ้นหมาตาเนาะเขาก็แล่นมาโดดเขาก็ถามอิหยังกับแบมือถามเขาก็ no what to know อีนายเซโกนี่มีแต่ไห้ อันอีนางอินเดียนี่บ่ปากมีแต่ข่อยเว้า มานี่ข่อยก็ไห้น้ำเขาแล้วเว้าไปเอามาน้ำตาก็ย้อยลง มาสั่นตายซ้ำอีพอว่าบ่ให้มาอยู่มึงอยากเสียกมาเข้าประเทศนอกนี่ <laughs> หลงโรงแรมหมู่ดีตั้งไปจ้อยบานเมียปั๊บว่าสั่นอีแม่ก็ตาย ผัวข่อยก็ตายอีแม่ตายปี30ผัวข่อยตายปี38อีพ่อตายปี46ให้ว่าเบิดครอบครัวยันนี่เหลือแต่ข่อยกับลูกซุ่มหนึ่งมันที่เป็นน้องน้อง4 คนไปบวช2 คน บ่สิจักเทียอันนั้นก็ได้ จักเฮ็ดกันได้ก็ได้อยู่นำกัน3 คนตอนนี้ครอบครัว กับสำบาย พอดีเลยมาสมัครผู้แทนพี่น้อง มีข่อยทุกข์กว่าหมู่ในผู้แทนในประเทศไทยว่าในโลกนี้ก็ได้ ทุกข์ขี้ยากกว่าหมู่มันดอกกินข้าวกับปลาแดกมีผู้แทนจบป.4 ดีเลยบ่ได้เว้าเรียนเลยบ่ได้เรียนศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนเตเลย เขตก็เอาเบอร์16เบอร์พรรคเจ้าก็ต้องเอาเบอร์16